มาดูกันครับในเกมนี้ฮะและเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมนะครับ
ลุย
ลุย นะ เป็นวอลไฮเลนกลางนะครับมาเกงก้าสปินครับเวนซี่อย่างชอบเลยครับ
match point นะครับของทีม d t แทคารอนนะครับในขณะที่บุรีรัมย์7อีสปอร์ตต้องการอีก2เกมครับ
นะเฮ้ยแข็ง5เลยครับผม
เฮ้ยเผื่อพลาด
<laughs> มาร์คออฟฟอร์ด5 คน นี่
เอเลสครับวางมาก่อนเลยวางมาก่อนเลย
แล้วมันร้อนครับไอ้กรดนี่มันร้อนนะผม ทิ่มเข้าไปมันยิงแทงเจ็บมากเลยนะครับเอาจริงอ่ะ
มันไปเรื่อยๆฮะ
มัน DPS นะครับมันเป็นเมด DPS นะครับ ไอ้ป๊อตมาช่วยตีนกด้วยอ่ะโหน่ารักมาก
ว่างว่าง
ว่างมากๆเลยแหละ
ว่าง
โอ้โหคือตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้มันมีหมวกว่ะบาวดัมคงจะมีหมวกมั้ง
ทำไมขาหาย
ขามันแปลกๆทำไมมีสองขานะครับ นะมาตรงกลางช่วงแท็กเนี่ยเป็นช่วงที่ลุ้นมากของดีแท็กคารอนนะครับ
ใช่ครับ ต้องอย่าพลาดนะฮะ เอานะครับนี่ฮะบัตเตอร์ไฟนี่ต้นเกมต้องได้
จริงไม่ได้นี่เหี่ยวเลยนะครับ
โอ้และเดินสูงครับโทนี่
แฝง หนูร้อนร้อนร้อนแล้วมันมี sustain ครับมันมีการดูดมันฟื้นเลือดเนาะ ก็ไป trade กับ Hayate Hayate ก็เสียเลือดฟรีนะครับ Hayate นี่จะไม่อยากซ่าด้วยฮะ แล้วนี่คือ ไอ้ป๊อตโปเป็นลมเหรอฮะ คือบาวด้าไม่ยืนเข็มกลางไม่ผมแซวนะผมแกยืนเป็นลมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ ใช่เหมือน ยืนมาเชื่อมตำแหน่งกับเพื่อน
นะครับแล้วส่งอะไรนะส่งโทนี่ไปยืนเช็คนะ เนี่ย
โอ้และเอเลสครับยืนสูงนะครับมี stack 5ดูเลือดไม่ลดอ่ะ
จริง
แทงคีฟเลือดไม่ลด
เนี่ยก็ยันอยู่เงี้ยเรื่อยๆครับผม
อิสดีบอกว่าผมเจออะไรครับเนี่ย โทนี่ก็ยังไม่ถึงจังหวะงัดครับ หมูพีครับ จะต้องมีของสักชิ้นหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
เอาและ NTC จะเวล4นะ
จะถึงช่วงแบบใส่นะ
มาแล้วมังกรตัวแรก
ใส่เอาตันก่อนเลยโอ้โหแล้วฟิกเปิดมาครับแล้วตามต่อครับนูนูครับโอ้ยังดีที่ออกได้นะครับยังอยู่ในระยะที่ปลอดภัยที่จะออกอยู่นะครับ
แล้วพอนุนุเลือดน้อย เอาแล้วครับการคุมมังกรโอ้ดีว่าอิสราเอลกับดีเอ็นไปลากมังกรออกครับ
ครับผม บอกอีกครั้งนะว่าไมงก้ามันไม่ได้หานะมันมีทฤษฎีและพูดไปหมดแล้วนะ
ต้องเล่นเป็นทีมนะครับ
ไม่ได้หา ใช่มันเราเรียกใช่จริงๆนะ
ต้องเล่นเป็นทีมนะฮะต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนนะ
โลกของแลนกับโลกของทัวร์นาเมนต์มันแตกต่างกันวัยรุ่น
ใช่ครับเขามีเงินรางวัลหลัก10 ล้านนะฮะเป็นเดิมพัน
<laughs> มันมีความแตกต่างมันไม่เหมือนกันแล้วตรงนี้ครับแล้วเมาส์ไม่ได้เช็คซ้ายครับผมกด ulti มาตรงนี้ครับเดเจอร์เรียบเข้าไปกลางวงครับแต่ว่าดูเฟิร์สบัตเข้าไปเกี่ยวเอเลสก็เลยครับโอ้โหตัวตลกแต่ทำให้เคิร์ฟแบบหมอบเข้าไปนอนหก
โอ้ไปอยู่ผิดที่ผิดทางครับไม่ได้เช็คพุ่มฮะ
หงายเลยครับ โอ้โหหลุดไปหนึ่งพุ่มครับผมพุ่มสงสัยครับไปครับไฟแรกครับฝั่งบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับ
แล้วยาวเลยครับ เอาแล้วหมูพีครับโดนก้ระแทกบ่าแล้วฮะ
อาว ใช่ครับมาแบบทักทายทักครับนะครับ ต้องอย่าลืมว่าฝั่งบุรีรัมย์นี่เขาเติมกันไวด้วยเนาะแล้วก็การโถม damage นี่แรงมากนะครับ
โอ้ยเวฟเดียวเลือดป้อมเหลือ 1,500
นะครับเอาใส่ต่อครับดูครับกะจะโหบินหน่อยครับบินเข้าไปบิน5ครับผมแต่บิน5ขากลับครับมีไอปอดโปมาต่อครับจะมีแบรชชิ่งเอาท์ครับแล้วไวเพรเซนครับ มาปิดไฟนี้ครับ
เมื่อกี้เอเลสครับกดอันติไปบาดเจ็บหนักอยู่พอสมควรครับบุรีรัมย์แต่ยังไปต่อไม่ได้ฮะ
ใช่ครับบัตเตอร์ไฟก็กำลังเดินตามมาขอสักหลุมละกัน
ไปแล้วจ้า บัตเตอร์ไฟยังไม่ได้ออกมาเฉิดฉายนะครับ
ครับผม
จังหวะเมื่อกี้
แสดงไม่ได้พกไฟฉายมา
ยังมองไม่เห็นแสง
โอ้ยมีหน้าผมตากผ้าเมื่อเช้าไม่แห้ง
ไอ้จ้า
เพราะเขาดูดแสงไปหมด
อย่างนี้ก็มา
นะครับผมไปต่อครับด้านบน ตบตีภาษาวัยรุ่นครับเอมิลี่โอเมนนะครับ
เกิน3 นาทีแล้วนะครับ ดูว่าใครจะใช้แข่งใช้อะไรครับโอ้ยหมูผีครับอันตรายฮะ
ข้างล่างครับมาแล้วครับมาเกงก้าครับไล่ไถ2ครับโอ้ยกดไป1ดอกครับ มีโทนี่กับไอป๊อตโปมายืนแคมป์ด้วยนะครับผม ตัดหลุมตัดหลุม
แต่เขาเคลียร์คลิปกันดีครับบุรีรัมย์ ยังไม่โดนตอดเลือดป้อมเลยครับ
แต่ข้างบนอ้าวบัตเตอร์ไฟใส่ก่อนครับผมโดดเข้ามา1ชุดครับผมแต่โอเวอร์ไฟครับกด Enrage ครับไล่เตะคอครับผมใส่ TNC ครับต้อง flick หนีเลยครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้พอเห็นเดดเอ็มเบสเขาพลาดปุ๊บวิ่งสวนเลยครับโอไฟเอาข้างล่างเอเลสโดนแล้วครับ
ใช่ครับโดนถมเข้ามาครับผมแต่ว่าจะไปทำอะไรก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ป้อมกำลังจะแหกนะครับตีสวนเข้ามาต้องเนเจอร์เลียมไล่เลยครับบอกมาตัวตลกครับจะทำให้เธอต้องงงโอ้โหแล้วตีสู้เลยครับเอามาโอ้โหแต่ป้อมกำลังจะแตกครับผมพูดอีกครั้งนะครับ
โอ้
ผมละอย่างชอบเลย
ผมชอบความกล้าของเอเลสมาก
คือเนเจอร์เลียมมาปุ๊บอ้าปากรับถั่ว
มาดิครับฟื้นฟูเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วนี่เนี่ยอย่างที่บอกไอป๊อตโปนี่เหมือนเป็น sup ตัวที่2นะครับ แล้วโยนเลนให้ทางหมูพีไปเลยนะครับ
ครับหมูพีนี่จะมีเงิน
<laughs> เนี่ยจริงเป็น sup จริงๆ
นี่มาแล้วครับหมูพี
แมนเวทด้วยแหละ
เฮ้ยเข้าหลังครับ
มากับหมูพีแล้วโถมฟูโถมครับผมแล้วต้องไล่ยัดใส่เดวเซนก่อนเลยครับไวเปเซนไปก่อนครับส่วนด้านหน้าครับกดแข็งอิสนิวเคลียร์ได้สำเร็จครับแต่ว่าเคลียร์ได้โอเคเอาคนแล้วกันส่วนด้านบนมาดูกันต่อครับ ATC รับไป2ตัวครับเดกระชรับ3ด้วยซ้ำนะครับแล้ว wave เหลืออยู่หน่อยนึงแล้วตัด wave มาจะเล่นต่อครับด้านล่างจะแลกกันป้อมหรือยังไงอะ
โอ้เนี่ยแต่ว่าข้างล่างครับน่าจะกลับมากันไม่ทันนะครับแต่ข้างบนก็เช่นกันนะครับน่าจะแลกกันไปคนละป้อมครับการเงินยังใกล้เคียงแต่ว่า late game บุรีรัมย์เหนือกว่านะ
เอ้ย เอ้ย น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจครับหมูพีเข้าไปจังหวะเมื่อกี้ที่รอดกันได้นี่พวกแบบตัวแข็งเกาะกันล้วนๆเลยนะ
มันมีอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะคือมาเกงก้า late game นี่สยองมากเลยนะครับ
ถ้าได้เปรียบนะ
ถ้ามันได้เล่นนะถ้าเอเลสได้ยิงนะครับ ถ้าเพื่อนกันดีๆแล้วก็ยืนสาดนะอยู่เรื่อยๆก็สาดความอร่อยอย่างเงี้ยเนี่ยสาดใส่รุ้งนะ
สาด candy ลูกอมหวานๆ
ใช่ครับโดนแล้วฟันผุเลยเนี่ยอาโกนี่มาแล้วอายา
นี่อาโกนี่ชิ้นแรกนะฮะ
อาโกนี่จะเริ่มแสบแล้วครับ damage มาเกก้าจะเริ่มพุ่งนะครับ
ไม่ได้ออกมาเป็นตัดเลือดก่อนชิ้นแรกนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องระวัง Hayate โซโล่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบเป็นจังหวะที่แบบเจอกันซึ่งหน้าแล้วไม่ได้เก็บ stack ก่อนอะ
ก็เก็บแข่งไว้ดีๆแล้วกัน
จริงครับ
มาอัฟฟอร์ด
โอ้ยแต่นูนูขึ้นไปล่าเอเลสครับ
กำไม่ได้ ใช่ครับโหซาต้าออกล่านะโอ้แล้วจับไปครับได้เฟิร์สวันครับโอ้แล้วบูพีกำลังจะมาครับยำไปใส่ตรงนี้โอ้ฟลายครับยังยื้ออยู่แต่เหมือนว่าสั่งให้หนีแล้วครับโอ้โหเจอดักจับครับผมส่วนเอเรสครับ
เอ้ยเห็นแล้วด้วย หนีรอดครับ
รอดได้อย่างไร โอ้แล้วสปินแล้วตามมาต่อครับกะจะไหลไปหาโอ้ฟลายครับเอาให้เจ็บ
แข็งไม่ได้ใช้ด้วยนะครับเมื่อกี้ flicker อย่างเดียวครับเอ้ย sprint อย่างเดียวครับเอเลส
โอ้ใช่ครับแล้วเลดบรูชเข้ามาตบหนึ่งทีครับผมอ่ะตรงนี้จะทำอะไรกันต่อได้ยากหน่อยนะครับผมโอ้แล้วยัดหน้าเข้ามาต่อโอ้เจ็บนะแล้วเอาอีกเข้ามาต่อจังหวะนี้ครับไปเหนียวใส่หมูพีครับแต่พยายามจะวิ่งกันไปแล้วโดดตะตบไปไอ้บอสโปรแล้วฟลิกหนีไปก่อนครับได้เก็บโทนี่และหมูพีกำลังจะวิ่งกันไปแล้วมีจังหวะต่อดราก้อนแชนมาต่ออีกหนึ่งคนแล้วรอบนี้ครับ
NTNC NTC เนียน
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยข้างล่างโอ้โหหวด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 เข้าไปโอ้โหหวดไม่หยุดครับโอ้โหพัฒนามาเป็นชุดกับเฟิร์สมันบอกไม่แล้วสวนคนไม่มีอะไรจะเสียน่ะมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอีกต่อไปโอ้
โอ้แลกไหมไม่แลก
ไม่แลกด้วยนะครับแต่ตรงกลางอะไรครับเนี่ย
มีคนรอมีคนรอมีคนรอมีสลิดิวจะผลัก
โอ้โห้
ตาโอ ย นี่แหละฮะ
ผักล้วนๆ โอ้โหไม่มีอย่างอื่นผสมเลยนงเนื้อโปรตีนไม่มี
นั่นแหละ โอ้ยไม่คิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับและเข้ามา จับจบเลยครับโอ้และ Difoxn ขึ้นชิ้น2มาเป็นเฮียวหงาเอ็นเลยฮะ
โอ้โหไปครับ
แต่โทนี่โอ้เจ็บครับเจ็บครับ
เฮ้ย ต้องรีบออกนะ เสียดักไหมเนี่ย
มีน่าจะมีโอกาสเสียเยอะแล้วครับเพราะเขายังอยู่กันครบครับ5ตัว
ใช่ครับมาดูกันต่อครับเก็บ dark มาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งของเบรมเนตอีสปอร์ตฮะ
โอ้ ต้องยืนตำแหน่งครับให้ดีกว่านี้ครับให้ดูว่าพอตโพชิ้นแรก โอ้ออกเจาะเวทมาเลยครับ
อีวิวสกอร์มาเลยนะครับ
ช่วย ตัวของเอเรสเต็มที่ครับ
แล้วประเด็นคือซาต้านุนุนี่กำลังทำความแบบกดดันนะครับกับทางฝั่งของตัวดีแท็กทารอนนะฮะ
เอาละโทนี่ครับ ยืนคอยช่วยแล้วครับโผล่หน้าไปเปิดก่อนเสียเปรียบครับ
ถ้าจะพูดเรื่องนี้โอ้แต่ด้านล่างครับ
ข้างล่าง
เอมิลี่ครับผมรับมาลองเล่นดูครับจะฆ่าก็ยากจะโซนเอามังกรนะครับ
หูไปแล้วครับโทนี่
เหมือนจะเอาด้วยครับ
รอด้วยครับ
เปิดมังกรไปต่อนุรุจะบินครับผมด้านหน้าครับไปต่อครับผมเอ็นดีซีไปปักแถวด้านหลังใส่ดิเวอร์เซนครับดักแชนไปโทนี่หลบได้นะครับน่าเรารอดออกไปด้วยครับผมแต่ด้านหน้าครับอิสเดียวไล่ไถไป2ตัวสำรวจเดเจอร์เรียมก็ไปเต็มคำครับโอ้โหรับถั่วพิเศษไปถั่ววิเศษจะบอกเขาเถิด
ต้องทิ้งฮะ
โอ้โห
โอ
เนเจอ้ร์เรียมครับตรงนั้นครับผู้ชมก็ไล่เอเลสออกไปเลยฮะ
ใช่เพราะว่าตัวของ โทนี่ใช้ไววิสั้นไปกับนะครับหนึ่งคนแรกตรงนั้นเลยฮะ โอ้เลยทำให้ไม่มีหุบเนเจอร์เรียมของอิสราเอลครับ
โอ้ยาวเลยครับช็อตนั้นครับแล้วไหลไปเลยครับตรงนี้ครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับได้เปรียบเต็มเต็มครับจาก play เมื่อกี้ฮะแล้วนูนูเข้าไปต่อครับหาจังหวะบินไล่ออกไปก็บิน4ครับแล้วงัดหน้าไปก่อครับตบหนึ่งทีครับแล้วได้เอเลสเลยครับผม
เอาละตึงเลยครับตอนนี้
นาวไหลครับไหลครับไหลไหลจัดครับไหลไม่หยุดครับโอ้บอกเลยว่าซึมครับ
โอ้ไหลจริงฮะ ต้นเกมไม่ได้ครับเล่นลำบากเลยฮะดีแท็กคารอน
โอ้ แล้วโถมไม่หยุดครับข้างล่างครับเกินต้านครับเรียบร้อยครับลงไปนอนอีกหนึ่งตัวสำหรับไอปอดโปรและยังไงต่อครับรอบนี้แล้วเข้ามายัดใส่ครับ tower ด้านล่างเอาไม่อยู่แล้วครับเนี่ยนะจะเรียบครับส่งถั่วส่งท้าย
ส่งหัวส่งท้ายครับและเดรกยังตีบ้านอยู่เลยฮะ
หมับเข้าให้ครับ
เรียบร้อยอีกคนหนึ่ง
โอ้โห ไหลไปครับไหลไปนะครับ
ไอ้ชา เหลือทางเดียวครับเกมนี้เร็วฮะ
แล้ว ใช่ครับแล้วเกมหน้าอย่าลืมนะฮะเกม7 reset นะครับผม เกม7 reset draft นะครับ โบ5ไม่รีโบ7รีนะครับ
แล้วไม่ได้เผื่อตัว late ด้วยนะครับดีแท็กคารอน
ไม่มีเลยคือถ้าจะบอกว่าตัวเนี้ยตาเนี้ยหยิบมาเพื่อประหยัดตัวไม่ใช่นะเพราะตัวตาหน้ามันก็รีหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่คือตั้งใจจะเล่นอย่างนี้จริงๆนะครับ
โอ้และ
ไม่ได้ save ตัวครับ
นั่นแหละครับ ตัวแรกอะ Hayate auto win
โอ้แล้ว เนาะยัง auto win อยู่นะแล้วซาต้านุนุนี่คือแบบโอ้โหโผบินอะเกมนี้คือแบบ
จัดเลย
ไม่มีอะไรมากั้นซาต้านุนุเลยครับ
โอ้และปกติฆ่าคนก็ยากแล้วเจอตุ๊ตาตอบแต่ติตีเข้าไปอีก
ไอ้ครับยาวไปยาวไปไปรุ่น3ทางครับโอ้แล้ว3ทางรอบนี้ผมบอกเลยฮะว่าพลิกยากมากนะครับ ฝั่งนี้คารอนนี่เรียกได้ว่าตกที่นั่งลำบากนะแล้วคือจะรอ late ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะฮะ
ดูครับจะกันยังไงเข้าแล้วจ้า
โอ้โห ใช่เข้าไปไม่หยุดครับแล้วใส่เข้าไปหายหนึ่งครับ2ตัวเฟิร์สวันเพิ่งมาตามต่อครับเอเรสตกอยู่กลางวงวัยรุ่นครับวัยรุ่นบุรีรัมย์ครับผมใส่เข้าไปดราก้อนคลอโดดเข้าไปตะปบต่อครับหมับเจอโทนี่ดราก้อนแชนกระตบปบหลังครับผมแล้วเจอหมูพีบ้านของฉันโอ้โหจะเข้ามาทุกอย่างถาโถมเข้าไปตรงนี้ครับแล้วจับเข้าไปต่อหนึ่งดอกแต่ตรงนี้บอกเลยว่ายากแล้วรำเต็มชุดแล้ว quad kill แล้วเอาหมดไป5ตัวเลยปะล่ะนะครับหมดเลยไหม mega kill อีกหนึ่งครั้งครับผมและเรียบร้อยไปต่อในเกมที่7
เกม 7 นะฮะคู่ส่งท้าย โอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับกลับมานะครับ ต้องบอกเลยว่า